ค่ะบริษัท P9 ของเรานะคะมีสินค้าทั้งตำนานและนวัตกรรมค่ะเรามีความโดดเด่นสินค้าของเราสามารถคว้ารางวัลระดับโลกนะคะได้3ปีซ้อนค่ะและสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ในท้องตลาดมานานกว่า10ปีค่ะเราเห็นผู้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการทานสินค้าของเราค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะเราจะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ Nine Health นะคะซึ่งเป็นการสร้างฐานตลาดลูกค้าใหม่ที่สนใจดูแลรักษาสุขภาพค่ะและบริษัทยังมีการขยายผลิตภัณฑ์ที่กับเทคโนโลยีชีวภาพที่ดูแลสุขภาพในด้านต่างๆเช่นการนอนหลับหรือการดูแลรูปร่างค่ะ ค่ะที่นี่เราให้ความสำคัญในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเรายังให้ความสำคัญในโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานได้รับ GMP GHP และ ISO ค่ะและในทุกๆการคัดสรรผลิตภัณฑ์ของเราต้องมีงานวิจัยมาตรฐานมารองรับสินค้าของเราเพื่อให้เรามั่นใจว่าสินค้าของเรามีคุณภาพแม้แต่ตัวเรายังอยากรับประทานค่ะ